Grand International 2016 is Indonesia. Now this means if for any reason the new Miss Grand International cannot fulfill her duties, the first runner-up will come forward and complete her role as Miss Grand National.
สำหรับ Miss Grand International นะครับก็เกิดขึ้นมาประมาณ 5 ปีแล้วครับ หลังจากที่ผมมีประสบการณ์จากการทำเวทีในการประกวดนางงาม เพื่อส่งให้กับเวทีระดับ International นะครับมานานพอสมควรประมาณสัก 7 ปี ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรที่จะแบบทำอะไรที่เป็นของตัวเองมากกว่า เพื่อให้คนทั่วโลกนั้นมาสนใจเวทีใหม่ เราก็เลยตั้ง Miss Grand International ขึ้นมาครับ แล้วก็ด้วยคอนเซปต์ที่แข็งแรงนะครับ ก็คือในการ Stop the War และ Violence ถือว่าเราเป็นเวทีเดียวที่เดินทางไปยัง Refugee Camp และทำให้เวทีของเราเป็นเวทีที่คนพูดถึงค่อนข้างเยอะในช่วงขณะนี้ โดยภายใต้คอนเซปต์ในการค้นหาผู้หญิงที่พร้อมก็คือ Beauty Personality and Brain ก็คือจะต้องมีทั้งความสวยบุคลิกที่ดี และมีสมองบางทีอาจจะสวยไม่มาก แต่ว่าสองสิ่งหลังนั้นดีกว่า ก็สามารถกลายเป็นผู้ชนะได้เพราะเราต้องการใช้อรรถประโยชน์สูงสุดของผู้หญิงครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเพราะว่า Miss Grand International ในช่วงนี้ ถือว่าเป็น top 3 ของ Beauty Pageant ในโลก แล้วก็คนตอบรับเยอะขอบคุณจริงๆครับ
Hello, I'm Eriska Putri Pertiwi, Miss Grand International 2016. And I just want to say thank you so much for your support. And finally, I'm to be crowned as Miss Grand International 2016. And now I'm ready to start my new journey to Miss Grand International Organization to continue our mission to stop the war and violence campaigns. And I want to visit the war country with Mr. Nawat also to help people, especially for the children who need help. And I know as a beauty queen, it's not about the beauty, it's not about the title, but as a beauty queen, we must do something very important for everyone who needs help. Thank you.
Thailand is 22 years old and she is a student of business administration. She loves painting and playing the guitar.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ วันนี้ฝ้ายก็คว้าตำแหน่งที่ 3 นะคะ Miss Grand International นะคะ 2016 นะคะ มาให้แฟนๆ ชาวไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยที่อยู่ที่นี่ หรือชาวไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ วันนี้ฝ้ายทำให้แฟนๆ แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ รู้สึกปลื้มใจหายเหนื่อยเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ฝ้ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ปีหน้าเนี่ยนะคะปี 2017 เนี่ย Miss Grand International จะจัดที่เวียดนามนะคะก็ขอเชิญคนไทยทุกคนติดตามนะคะเพราะว่าเป็นการประกวดของคนไทยโดยคนไทยเป็นคนจัดโดยประธานกองประกวดคือคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะ ติดตามเราได้นะคะทางทีวีน่าจะช่อง 7 นะคะปีหน้าขอบคุณค่ะ